Just giving one, but you're telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing it's a habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one. Everybody has known what you did. Just giving one, but you telling everyone you meet. Just giving one. You always talking about it. Just giving one. I guess doing good thing is their habit. Just giving one.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ menu sadah ครับ รายการดีๆ กับช่วงเวลาดีๆ ที่เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวนะครับ วันนี้พบกับผมอิมรอนฮานาฟีและ
เชฟอลิฟรักเกียรติครับ
เชฟคนเก่งของเรานะครับ ประจำรายการไม่ไปไหนนะครับอยู่กับเรานะครับ
ไม่ไปไหนนะ
วันนี้จริง ๆ อาจารย์รอมฎอนจะเข้ามาร่วมด้วย แต่พอดี
อืม
ระหว่างเดินทางรถติดจริง ๆ ก็เลยไม่ได้มาสักที ก็ได้โทร
มาไม่ถึงสักที
แล้วก็โทรเข้ามารายการบอกโหยแหมไม่ได้เข้าร่วมอีกแล้ว แต่ บอกได้เลยว่าอาจารย์รอมฎอนและคุณคอลิดยังไม่ได้หายไปไหนนะครับ
ครับ
เร็วๆนี้ก็จะกลับเข้ามาในรายการเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ครับเชฟอลิฟเราจะมาทำอะไรกันดีเอ่ย
ครับวันนี้จะเป็น กับข้าวนะครับ ครับเป็น
กินเป็นอาหารมื้อหลักเลย
ใช่ใช่ครับแต่ว่าทำง่ายๆนะครับไม่ยาก ครับเป็นเมนูบรอกโคลีผัดซอสปูครับ
ง่ายๆนะครับ บรอกโคลีผัดซอสปู
ครับ
ส่วนใหญ่จะได้ยินเป็นผัดบรอกโคลีอะไรง่ายๆผัดผักบรอกโคลีผัดอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ ครับ
แต่วันนี้พิเศษตรงที่ว่าผัดซอสปู
ซอสปูครับ
เป็นปูเป็นเนื้อปูจริงๆ
เป็นเนื้อปูจริงๆนะครับ
โอ้โหว้าวเป็น อาหารทะเลนี่ผมชอบจริงๆเลยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ทำขั้นตอนทำยากไหมฮะ
ไม่ยากครับขั้นตอนทำง่ายๆแล้วก็ส่วนผสมวัตถุดิบก็ มีไม่เยอะด้วยครับ
สำหรับ บ้านใครที่อยู่ใกล้ทะเลหรือว่าหาซื้อเนื้อปูได้ง่ายก็
ครับ
ลองทำดูนะครับสำหรับวันนี้ที่ยังมองหาเมนูที่จะทำทานกันตอนเย็น ก็ลองหยิบเอาเมนูนี้ไปทำทานได้นะครับ แล้วก็
ใช่ครับ
ที่สำคัญทำแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้เราดูด้วยนะครับ
ใช่ครับ
เอาเลยครับเชฟอลิฟเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเราไปชมช่วงกินเป็นลืมป่วย
ครับ
แล้วเดี๋ยวกลับเข้ามาสู่ช่วงเปิดครัวซะดะครับ
ช่วง กินเป็นลืมป่วย
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day.
กระท้อน เป็นผลไม้เขตร้อน ยืนต้น มีถิ่นกำเนิดอยู่ในบริเวณเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
Oh, you.
ผลกระท้อนมีสีสะดุดตา มีลักษณะกลม แป้น ผลดิบเปลือกสีเขียว
Allahu Rahim.
เมื่อสุกเปลี่ยนเป็นสีเหลืองปนน้ำตาล มีขนสั้นนุ่ม คล้ายกำมะหยี่ ปกคลุมทั่วผล ภายในมีเมล็ด 3-5 เมล็ด กระท้อนแบ่งออกเป็น2ชนิด คือกระท้อนพื้นเมือง หรือกระท้อนเปรี้ยว และกระท้อนห่อ หรือกระท้อนหวาน
Allah is Rahim. Allah is the one who loves the Muhsinin.
กระท้อนมีสารต้านอนุมูลอิสระอย่างวิตามิน A และ C ซึ่งช่วยบำรุงสายตา บำรุงผิว ป้องกันหวัด และโรคลักกระปิดลักกระเปิก
To Allah for the moon and the stars.
มีเพคติน ซึ่งเป็นเส้นใยอาหารชนิดละลายน้ำอยู่สูง จึงดีต่อระบบขับถ่าย และเป็นยาระบายอ่อนๆ นอกจากนี้ยังมีฟอสฟอรัส ที่จำเป็นต่อการเผาผลาญคาร์โบไฮเดรต ไขมัน และโปรตีน ในร่างกายอีกด้วยค่ะ
Allahu Rahim. Allahu yuhibbul
ส่วนสรรพคุณตามตำรายาไทยโบราณของกระท้อน คือใบสดต้มน้ำ อาบแก้ไข้ ขับเหงื่อ เปลือกผล รักษาโรคผิวหนัง กลากเกลื้อน เปลือกต้นนำมาต้ม ดื่มแก้ท้องเสีย รากใช้เป็นยาขับลม แก้ท้องเสีย บิด และเป็นยาธาตุ
Is our creator, He is our
กระท้อนนอกจากนิยมนำมารับประทานแบบสดแล้ว ยังสามารถนำไปทำเป็นอาหาร และเครื่องดื่มแก้กระหายได้ดีอีกด้วยค่ะ
Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all.
ฮับบะตุสเซาดะห์เป็นยาบำบัดทุกโรคเว้นแต่ความตาย ฮับบะตุสเซาดะห์น้ำมันสกัดบริสุทธิ์ 100% ประกอบด้วยแร่ธาตุฟอสเฟตธาตุเหล็กฟอสฟอรัสคาร์โบไฮเดรตและสารเบต้าแคโรทีน ติดต่อด่วน 02 934 3160 ถึง 62 หยุดนอนกรนอันตรายถึงตายได้ปัญหาเหล่านี้แก้ได้ซีนอซีนอเป็นยาบรรเทาอาการนอนกรนและลดภาระการหยุดหายใจในขณะนอนหลับมีตัวยาสำคัญคือขมิ้นชันขมิ้นอ้อยไพลอบเชยกระทือเจตพังคี สนใจติดต่อโทรยาตีมทีวี 02 934 3160 ถึง 62
คุณมีปัญหาเหล่านี้หรือไม่ สนิมเหล็ก สนิมน้ำ คราบทองเหลือง ตะกันหินปูน คราบสกปรกฝังแน่น ขจัดออกยากสิ้นเปลืองเวลา เรามีวิธีที่ง่ายและเร็วกว่า ด้วยผลิตภัณฑ์ขจัดคราบสนิมโลหะเซอร์เจมส์ เพียงหยดน้ำยาแล้วเช็ดออกเบาๆ คราบสนิมต่างๆ และตะกันหินปูนจะสลายไป สะอาดสดใสเหมือนใหม่ เห็นผลได้ใน 3 วินาที ชุดผลิตภัณฑ์ขจัดคราบเซอร์เจมส์ 1 ชุด ราคาปกติ 1,800 บาท พิเศษสุด วันนี้เราขายเพียง 1,240 บาท เท่านั้นยังไม่พอ ถ้าท่านโทรมาภายใน 10 นาที ซื้อ 1 ชุดแถม 1 ชุดฟรี เซอร์เจมส์แรง เร็ว ใน 3 วินาที
สมุนไพรตองกัตอาลี ได้รับการยอมรับจากสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์หรือ MIT คณะเภสัชและยา มหาวิทยาลัยโตเกียว และรัฐบาลมาเลเซียว่า ตองกัตอาลี มีคุณสมบัติต้านมะเร็ง ต้านปฏิกิริยาของโรค HIV สร้างฮอร์โมนเพศชาย รักษาโรคข้อเสื่อม บำรุงกำลัง บำรุงไต บำรุงหลอดเลือด บำรุงโลหิต ติดต่อสอบถามได้แล้ววันนี้ที่ 02 530 3199
ต่อไปนี้เมนูผัด ทอด หมัก ยำ บริษัทโฟร์ฟู้ดขอเสนอผลิตภัณฑ์คู่ครัวสำหรับมุสลิม ผงปรุงรสไก่ไทยเชฟ และผงหมักเนื้อรสกระเทียมพริกไทย ผงหมักเนื้อรสนิวออร์ลีน สนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและสั่งซื้อโทรเลยครับ 02 968 3723-6 ไทยเชฟ คู่ครัว คู่คุณ ผลิตโดยบริษัทโฟร์ฟู้ดจำกัด
ช่วง เปิดครัวซะดะอ์ สนับสนุนโดย ฟาริดาช็อปเครื่องเทศ และฟาริดาช็อป ฮะบะตุซเซาดะฮ์ น้ำมันสกัดแท้ 100%
กลับเข้ามาสู่ช่วงเปิดครัวซะดะครับสำหรับเมนูในวันนี้เป็น
บรอกโคลีผัดซอสปูครับ
บรอกโคลีผัดซอสปูนะครับเป็นเมนูที่ผมอยากจะลองชิมลองทานมากเลยนะครับยิ่งเป็นซอสปูด้วยนะ
ครับ
เห็นเนื้อปูนี่
ครับ
มาเต็มๆเลยนะครับเอาละครับเชฟเดี๋ยวให้เชฟอลิฟแนะนำเลยดีกว่าว่ามีส่วนประกอบวัตถุดิบอะไรบ้างนะฮะ
ครับ ก็จะมีบรอกโคลีนะครับอันนี้ก็ เอาที่เป็น ดอก
เฉพาะเป็นดอกนะฮะครับ
ดอกครับ แล้วก็มีเนื้อปูนะครับเนื้อปูนี่เอาไปนึ่งก่อนนะครับ ครับหรือว่าไม่นึ่งก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าซื้อมาก็ต้องรีบทำเลยครับถ้าเกิดทิ้งไว้นานๆแล้วมันจะ
ครับผม
มีกลิ่นครับ เราก็จะเป็นเกลือป่นนะครับแล้วก็แป้งมัน
โอเค
น้ำตาลทรายแครอท แล้วก็อันนี้จะเป็น
เครื่องปรุงนะฮะ
ซอสหอยนางรมนะครับแล้วก็น้ำมันงาพริกไทยป่นแล้วก็ซีอิ๊วขาวแล้วก็จะเป็นอันนี้จะเป็นไข่ขาวนะครับ
ครับผม อ๋อครับผม
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำซุปไก่แล้วก็น้ำเปล่านะครับ
และนี่ก็คือส่วนผสมของเมนูบรอกโคลีผัดซอสปูนะครับ
ครับ
I look, I look, I look, I see. I see a world of beauty. I touch, I touch, I touch, I feel. I feel the world around so real. And everything I do, I dedicate to you. 'Cause you made me, I am for you. I listen, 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 I hear. I hear the words of God so clear. I read, I read, I read, I know. It helps my knowledge.
เอาละครับเชฟอ ลิฟ ขั้นตอนแรกเรามาเริ่มกันก่อนนี้ครับ
ขั้นตอนแรกเราจะ ต้มน้ำก่อน
ต้มน้ำนะครับ
ครับ ต้มน้ำให้เดือดนะครับแต่ว่าในตอนนี้เราจะเตรียมน้ำแข็งเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ช็อกบรอกโคลีนะครับเวลาที่เราลวกเสร็จแล้วเราก็จะไปช็อก
ที่เรา ต้มน้ำนี่คือเพื่อ
เพื่อจะลวกบรอกโคลีครับ
คือเวลาบรอกโคลีต้มในนี้เสร็จปุ๊บ
ครับ
เราก็เอามาช็อกขึ้นมาตักขึ้นมาใส่ในน้ำเย็น
ครับ
ครับลวกก็คือไม่นานนะคือลงไปแล้วก็ตักขึ้นมาได้เลยนะฮะ
ครับ และในตอนนี้นะครับที่พอน้ำเริ่มเดือดนะครับเราก็จะใส่
ครับผม
เกลือลงไปหน่อย นิดหน่อยนะครับเพื่อ ให้สีบรอกโคลีมันสด
อ๋อเพื่อให้ได้เป็นสีเขียวสดๆหน่อยนะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับอ๋อนี่เป็นเคล็ดลับนะฮะหรือบางคนเวลาเขาลวกก็จะเหยาะน้ำมันใส่ไปด้วยนะ
ครับ
เพื่อที่ให้มัน สดด้วยแล้วก็เงางามด้วยนะฮะ
เงาเงา
เอาละครับ
ครับเราก็เอาบรอกโคลีลงไป ลวกเลยนะครับ
บิสมิลลาห์โอเค แล้วเราเตรียมน้ำเย็นไว้นะฮะ
ครับ
ให้ผมนั่นให้ ลวกนี่ก็ไม่ต้องนานมากนะฮะเพราะเดี๋ยวมันจะเฉาไปนะฮะ
ครับประมาณครับประมาณ2นาที นาทีครึ่งถึง2นาทีประมาณเนี้ย ครับพอแล้วครับตักขึ้นใส่น้ำเย็นเลยนะครับ
นี่ผมว่า30วิยังไม่ถึงเลยเนี่ย เอาละครับบิสมิลลาห์ อ๋อพอขึ้นมาจะเป็นสีเขียวสดๆเลยนะฮะ
ครับ
บิสมิลลาห์ เอาละครับใส่น้ำเย็นนะฮะ
ครับใช้น้ำเย็น
เอาละครับ
ครับแล้วตอนนี้เราก็ไปทำในตัวซอสกันนะครับ
ซอสปูนี่ ผมว่าเป็น หัวใจหลักเลยนะเป็นสูตรเด็ดของเมนูนี้เลยนะครับกับซอสปูเนี่ยนะครับ
ครับ
ขั้นตอนแรกคือ
ครับอันนี้จะเป็นน้ำซุปไก่นะครับที่เตรียมเอาไว้
ครับเป็นน้ำซุปไก่
ครับ
ไทยเชฟใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะ เอามาจากผงไทยเชฟนะครับ
ครับ คือเราไม่ต้องไปเสียเวลาไปซื้อโครงไก่มาต้มนะฮะเราใช้เป็น
ใช่ครับไม่ต้อง
น้ำเปล่าแล้วก็
เสียเวลาตุ๋นเวลานาน
แล้วก็ใส่ผงไทยเชฟ ทำเป็นน้ำซุปได้เลยนะฮะ
ครับเดี๋ยวเราก็รอให้น้ำซุปนะครับเดือดเราก็จะใส่ในส่วนที่เป็นเนื้อปูกับแครอทลงไปนะครับ เวลาเราซื้อเนื้อปูมานะครับก็จะดูจะเลือก เขาจะมีเป็นเศษกระดองปูอะครับ
เศษกระดองฮะ
แตกๆอยู่ในเนื้อปูเนี่ยครับเวลาเราทานเข้าไปแล้วมันจะทำที่เหงือกเราเจ็บได้นะครับ
ก็ มีเป็นวิธีการเลือกซื้อเนื้อปูไหมฮะ ว่าจะดูยังไงให้มันสด ไม่เก่าอะไรเงี้ยฮะ
ดูสีของเนื้อปูนะครับมันก็จะเป็นสีขาวๆนวลๆ
แล้วก็ดู กลิ่นด้วยนะ
ใช่ ส่วนใหญ่กลิ่น จะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่อะครับ เพราะว่าเนื้อปูแป๊บเดียวแล้วก็จะมีกลิ่นแรงแล้วอะครับ เนี่ยครับพอน้ำซุปเดือดใช่ไหมครับเราก็ใส่
ใส่เนื้อปูลงไปเลยนะฮะ
ครับ
บิสมิลลาห์
ครับ
เราก็ไม่ต้องคนอะไรมากใช่ไหมฮะ
ครับแล้วก็รอให้เดือดนะครับ
ใครที่ชอบทานอาหารทะเลนี่น่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนู ที่น่าสนใจนะฮะ
ใช่ครับ
เอาละครับเชฟลิฟเริ่มเดือดแล้ว
ครับพอ น้ำซุปเริ่มเดือดเราก็ใส่เครื่องปรุงอื่นๆไปนะครับ ก็จะมีเป็น
เป็นน้ำมันหอย
น้ำมันหอยนะครับซีอิ๊วขาวแล้วก็น้ำมันงา พริกไทยป่นนะครับแล้วก็
ไข่ขาว
ไข่ขาวแต่ว่าไข่ขาวจะเอาไว้ใส่ ตอนท้ายเลยนะครับ
ครับ นี่จะ เติมเป็นน้ำมันหอยไปนะฮะ น้ำมันหอยก็ประมาณ2ช้อนชานะฮะ ซีอิ๊วขาวนิดหน่อยแล้วก็น้ำมันงา เมนูนี้จะ เป็นอาหารจีนหรือเปล่าครับมาจากอาหารจีนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็ จะสังเกตเห็นเวลาอาหารจีนส่วนใหญ่จะใช้เป็นน้ำมันงานะฮะ
ใช่ครับ ครับแล้ว ตอนท้ายเราก็จะเติมน้ำตาลทรายลงไปนะครับ
ปรุงรสนะฮะ
ครับนิดหน่อยนะครับเพื่อให้มัน รสชาติมัน smooth ขึ้นนะครับ
เพราะปูนี่มาก็จะมีรสชาติเค็มๆนิดๆอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ครับ
ครับ
ต้องลองชิมดูด้วยครับ
เป็นไงบ้างครับเชฟอลิฟ
โอเคแล้วครับ
โอเคแล้วนะฮะ
อืมครับ
อันนี้เป็น
แป้งมันครับ
แป้งมันนะฮะ อ๋อเราจะใส่ในนี้เพื่อให้น้ำมันข้นขึ้นนะฮะ
ใช่ครับ
ต้องคนด้วยใช่ไหม
ครับคนไปเลยครับ
เวลาใส่แป้งมันแล้วก็คนนิดๆนะฮะเพื่อจะได้ไม่เป็นก้อน เอาละครับ
ครับก็จะเริ่มข้นแล้วนะครับ และในตอน ขั้นตอนสุดท้ายเราจะใส่เป็นไข่ขาวนะครับ
ใช้เฉพาะไข่ขาวใช่ไหมฮะไข่แดงไม่ต้องนะฮะ
ใช่ครับใช้เฉพาะไข่ขาวอย่างเดียวครับ
อ๋อนี้ พอเราใส่แป้งไปก็จะเริ่มข้นขึ้นเริ่มเป็นซอสแล้วฮะ
ใช่ครับ ครับคนเลยนะครับ
อ๋อคนเลยนะฮะบิสมิลลาห์
ครับ คนแรงๆเลยครับ
พอใส่ไข่เข้าไปก็จะยิ่งข้นขึ้นอีกนะฮะ
ครับ ครับแล้วก็ปิดไฟเลยครับนี่ก็เสร็จแล้ว
แค่นี้เอง
ครับ
เสร็จแล้วนะครับแต่ยังเรียกว่าเป็นบรอกโคลีผัดซอสปูยังไม่ได้ใช่ไหมฮะ
ครับ เดี๋ยวเราก็ไป จัดจานกันอีกทีครับ
ครับผมนี่ก็มาถึงขั้นตอนการจัดจานตกแต่งจานให้สวยงามครับวันนี้เชฟอลิฟบอกเมนูนี้มันง่ายเกินไป
ครับ ครับ
เชฟอลิฟก็เลยจะ มาจัดจานให้ดูกันนะครับ วันนี้เชฟอลิฟก็ มีแตงกวากับมะเขือเทศมา
มะเขือเทศครับ
เชฟจะทำอะไรดีเอ่ย
ก่อนอื่นก็จะมาเริ่มเป็นมะเขือเทศก่อนนะครับ
ทำเป็นอะไรครับ
เราก็จะ อันนี้จะทำเป็นใบไม้ครับ
ใบไม้นะฮะ
ก็แบ่งสีนะครับ
มะเขือเทศนี่ก็เลือกใช้ก็เป็นแบบสดๆใหม่ๆนะเพราะจะเนื้อจะแข็งนะฮะ
ใช่ครับ แข็ง
ถ้ามะเขือเทศเก่ามันก็จะ ยุ่ยๆ
ใช่นิ่มๆ
จะทำยากนะฮะ
นี่นะครับแล้วเราก็ หั่นไส้มันออกไปเลยนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็หั่นไส้ออกนะครับผมดู
ครับ
อาลีฟทำง่ายมากเลยนะครับผมขอลองสักชิ้นหนึ่งได้ไหม
ได้ครับ
ผมใช้มีดอย่างนี้ได้ไหม
ได้นะครับ
ได้นะครับ
แต่ว่าขึ้นอยู่กับความถนัดนะครับ
อ๋อบิสมิลลาห์ กลัวท่านผู้ชมไม่เห็นให้ดูนะครับ
นี่ไง
ให้เห็นกันจะๆไปเลยนะฮะ อ๋อแต่ผมว่าถ้าเป็นมีดใหญ่มันกด
ใช่มันกดได้แบบเต็มมีดกว่า
มัน ใช่ใช่
ครับ
ผมจะออกมาเป็นใบอะไรไม่รู้นะเนี่ย ตวัดออกตูดเลยใช่ไหมฮะ
ครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับ
ถ้าได้มีดคมกว่านี้สวยกว่านี้นะครับเนี่ย
<laughs> ได้แล้วครับ
มีดไม่ค่อยคมเท่าไหร่
<laughs> โทษมีดนะครับ นี่ครับก็เฉือนออกไปนะครับแล้วก็ผ่าตรงแบ่งตรงกลางนะครับแต่ว่าอย่าให้ขาดนะครับแค่กรีดเป็นไอ้นี่เฉยๆเป็นรอยเฉยๆครับกรีดเป็นรอยเฉยๆนะครับ
กรีดเลยผมขอลองเลยแล้วกัน กรีดไม่ต้องทะลุหลังนะฮะอ๋อครับกรีด
ไม่ต้องครับแล้วก็ ใช่พอกรีดเสร็จแล้วเราก็จะบั้ง
ครับ
ให้เท่ากันนะครับ อย่าลำเอียงนะครับ
โอเคเอาไม่ทะลุนะครับโอเค
ครับนะครับแล้วก็บั้งเป็นใบไม้ครับเป็นแฉกๆใบไม้
อ๋อเป็นทำเป็นแฉก
ครับ
เหมือนวาดภาพนะฮะทำใบไม้
ใช่ครับ ครับก็ บั้งไปทั้งสองด้านนะครับ นะครับบั้งไปเรื่อยๆ
บางๆนะฮะ นี่เชฟทำใบอะไรอยู่ฮะเนี่ย
ใบกุหลาบอะครับ
ผมขอเป็นใบลำไยแล้วกัน
ใบใหญ่เลยนะครับ
ทีๆเลยฮะ
ครับไม่ต้องถี่ก็ได้ครับเอามันห่างๆนะครับ เราก็แบะออกมาก็จะเห็นว่าเป็นลายเงี้ยครับ
อะไรครับ แบะ อ๋อ
เนี่ยครับ ก็แบะออกมา
นี่เป็นไงครับ
นะครับ ครับก็แบะออกมา
อ๋อแต่ผมทำถี่ไปนะเนี่ย
ครับ นี่ครับก็แบะออกมาเพราะว่าจะเป็น นี่ครับ
นี่ครับไม่ยากเลยครับท่านผู้ชม
ครับแต่ว่าเรายังไม่พอแค่นั้น
อือฮึ
เราก็พักไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามีแตงกวาด้วย
เอาละครับ
ครับแตงกวานะครับก็ หั่นเป็น อย่างนี้นะครับ
คือถ้าเป็นผมจะทำเป็นดอกกุหลาบใหญ่ๆอลังการไปเลยฮะ
ครับ แล้วก็ แบ่งครึ่งนะครับ
แล้วก็ซอยปุ๊บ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 วางแบบร้านผัดกะเพราเลยมั้ยเนี่ย
ให้บางๆเนี่ยเราก็ซอยให้อีกด้านหนึ่งขาดอีกด้านหนึ่งไม่ขาดเนี่ยครับ
อ๋อ
เนี่ยครับซอยไป เอาแค่3 อัน
แค่สามกลีบ
ครับแล้วก็พับเข้ามาอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ครับ
อันนี้คือหนึ่งอัน
นี่คือ1อัน
เอาละครับแล้วนี่ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเหลือแค่เอามาจัดวางแค่นั้นครับ
ครับ ใช่ครับก่อนอื่น
เราจะพับ ฝั่งด้านขวาสี่อันแล้วก็ด้านซ้ายสี่อันนะฮะ
ครับม้วนทางด้านขวาแล้วก็ม้วนทางด้านซ้ายนะครับแต่ตอนนี้เราก็จะเอาบรอกโคลีลงจานก่อนนะครับ
ม้วนนะฮะ อ๋อ ตอนแรกผมเข้าใจว่าเป็นบรอกโคลีแล้วมาผัดในนี้เลยนะฮะเหมือนผัดผักอะไรเงี้ยฮะ
อ๋อ ก็แล้วแต่นะครับตามสะดวกแต่ผมไม่อยากไม่เอาบรอกโคลีลงไป จัดวางก็จะเรียงในรูปแบบไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นจะต้อง ให้เหมือนกัน
สามารถสร้างสรรค์ create ได้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
นี่เชฟอลิฟทำเป็นอะไรครับเนี่ย เป็นภูเขาไหมเนี่ย
เป็นสี่เหลี่ยมครับ
อ๋อ
ครับแล้วเดี๋ยวก็ เราเอา
นี่นะครับมาถึงดอกไม้ที่ทำตะกี้นะฮะ ใบไม้เนี่ย
ครับ ใส่ไป นะครับ
ครับ นี่ เห็นกันชัดๆกันไปเลย
ครับ
ของผมอันไหนเนี่ย นี่
นี่นะครับ
เอาละครับแล้วก็
อันนี้นะครับเลี้ยงไป
นี่ที่ช่วยกันม้วน
ที่จะม้วนนะครับเราก็ใส่
อ๋อคือใส่สลับกันซ้ายขวาซ้ายขวาไปนะฮะ
ไปเลย ใช่ใช่ครับ ครับ
ผมว่า ถ้าเป็นเมนูอื่นก็เปลี่ยนเลยนะ เอาไปทำตกแต่งได้อีกหลายแบบเลยนะครับ
ใช่ครับ
ผมช่วยวาง
ครับแล้วถึงเวลาที่เราจะเอา ซอสปูนะครับลงมาใส่นะครับ
ครับผม
ครับเอาซอสปูใส่เลย
เอาเทปดีกว่า <laughs> เดี๋ยวผมทำเขื่อนแตก บิสมิลลาห์ สวยงามมาก
นี่นะครับ ครับ ก็เอาพริกไทยโรยไปหน่อยนะครับ
โรยหน้าพริกไทยนิดนึง
ครับครับนี่ก็เสร็จแล้วครับ
เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูบรอกโคลีผัดซอสปูนะครับจากเชฟอาลีฟแล้วก็ฝีมือการตกแต่งต้องบอกว่าเราช่วยกัน2คนนะนี่ขอมีส่วนร่วมหน่อยครับก่อนที่เราจะไปชิมกันเราพักกันก่อนสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาชิมในช่วงสระชวนชิมครับ
ครับ ครับ ช่วยกันนะครับ
Today you become man and wife, fulfilling the sunnah as way of life. Today you'll find serenity. May your life be filled with sincerity. There is no happier